สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทีแรกจะนึกว่าทำแค่สองคลิป แต่ว่าพอดีว่ามีเพื่อนบอกสงสัยว่าวิธีการทำแบบนี้มันทำยังไงนะคะ ก็คือใครหลายๆคนน่ะที่เคยถามว่าที่เคยถามเรื่องเกี่ยวกับแอปที่สามารถเอาข้อความไปอ่านเป็นเสียงได้นะคะ ต้องใช้แอป Narrator at Voice ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นอันนั้นทำให้ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ในตัว Audio Lab เองก็ทำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูกันว่าทำยังไง เราก็เคยทำไปแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เคยทำไปแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้ลองอัดคลิปลง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะลองมาบันทึกเสียงลง YouTube ไปด้วยว่าทำยังไง โอเค วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจของเพื่อนกันดีกว่าว่าทำยังไง ตอนแรกเพื่อนเขาบอกว่าก็ถามมาว่าทำยังไง เราก็เลยเอออัดคลิปลง YouTube ไปด้วยเลยดีกว่านะคะว่าทำยังไง เดี๋ยวก็จะเอา Audio Lab ตัวพรีเมียมไปวางไว้ในใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ โอเค อันดับแรกแล้วเข้าไปที่ Audio Lab เลยนะคะ
หน้าหลักปุ่ม
One U I.
หน้าที่สองจาก
Clubhouse. What. Meet. I. What. Club.
แป้นพิมพ์ Android
Next.
อุ้ยอุ้ย
What. Meet. Audio Lab. One. Audio Lab.
ไม่อยู่ในเพจเจอร์
แล้วเราก็ไปหา หัวข้อ
Audio Lab. Audio Lab Pro.
หัวหัวข้อมันจำไม่ได้แล้วนะคะว่าชื่อว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้องลองปัดไปดูก่อน
เปิดเครื่องการตั้งติดวิเปลี่ยนลิ้นชักเปิดเพิ่ม ตัวเปลี่ยนเสียง สลับเสียง แยกเสียงคอบันทึกเสียง แปลงเสียงคอลัมน์เครื่องมือแก้ไขรวมเสียงมิกเสียงแถวตัดแต่งเสียง
Audio Lab Pro.
รวมเครื่อง บันทึกแยกเสียง สลับตัวเปลี่ยน เพิ่ม
S.
ข้อความเป็นคำพูด ข้อความเป็นคำพูดคอลัมน์หนึ่ง
อ๋อ นี่ไงเข้ามาเข้ามาที่ข้อความเป็นคำพูดนะคะ เราก็แตะเข้าไปเลย
ทำงานให้เสร็จโดยใช้ทำงานให้เสร็จโดยใช้ เครื่องมืออักษรเป็นคำพูดของ
Samsung.
เสียงของ
Vocalizer.
เอาเราก็เลือกเราเลือกเสียงของ Vocalizer นะคะ
Auto T T S. E T I L.
ใช้แอปที่ใช้แอปที่เลือกเสมอปุ่ม
อ่ะ
พูดถึงข้อความ กลับปุ่ม พูดถึงข้อความ ระดับเสียงปุ่ม
โอเคเราก็ไป
นำเข้าข้อความปุ่ม
Info.
ปุ่ม เพิ่มข้อความแล้วเล่นช่องแก้ไข
Auto.
อ่าเราก็ไป
เพิ่มข้อความแล้วเล่นช่องแก้ไข
แล้วเราก็ไปตรงนี้นะคะ
กำลังแสดง
แล้วเราก็ไปเอาข้อความมาวาง
เมนู
Talkback.
ตัวเลือกในตัวเลือกในการแก้ไข วาง วางเมื่อประมาณสองสาม
Auto T T S.
โอเค พอเรา
รายการแบบเลื่อนลงเครื่องมือพูด
เฮ้ย
ฝรั่งเศส
Can.
ฝรั่งเศส โฟลเดอร์ผลลัพธ์ดาวน์โหลด
โอ้โห
Auto T T S.
เอาแล้วก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนเครื่อง
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วหน้า
Auto T T S. E T I Eloquence.
ระบบแปลงข้อความ
อ่า เราก็เข้ามาเปลี่ยนเครื่องมือตรงนี้นะคะ เสร็จ แล้วก็เปลี่ยน
Audio Lab.
กำลังแสดงแป้นพิมพ์แอนดรอยไทย
Tha. Slash.
ไทยซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไทย
Tha. One.
ไทย
Tha.
กำลังแสดงแป้นพิมพ์โฟลเดอร์ผลลัพธ์ท้าย
โอเคนี่นะคะ
เมื่อประ
Info.
ขอโทษด้วยนะคะ
นำเข้าข้อ ระดับพูดผิดกลับปุ่ม
โอเค แล้วก็
บันทึกปุ่ม
ไปหาคำว่าบันทึกเลยนะคะ
เล่นปุ่มบันทึกปุ่ม
อ่ะ บันทึก
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วชื่อเสียงเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว
อ่ะโอ้โห ชื่อเสียงมันยาวไปนะคะเราก็
กำลังแสดงกำลังแสดงแป้นพิมพ์ เปลี่ยนภาษาการสระอิเปลี่ยนภาษา
แล้วก็ อ้าว
พอพึ่งลบพอ
คืออะไรอ่ะ
เพลงกำลังแก้ไขเมื่อประมาณสองสัป
Undo.
ถัดไปเพลงกำลังแก้ไขเมื่อประมาณสองสามเพลงสร้างปุ่ม
อ่ะกดสร้างไปเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เพราะว่า
Audio Lab.
เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วได้มีเด็กเมื่อประมาณสองสามปีที่
Slash storage slash.
อัลบั้มใช้ร่วมกันปุ่มราคา
Audio.
เล่น
Slash storage.
เมื่อประมาณสองสามอัลบั้มใช้ร่วมกันราคา
Audio Lab.
ปุ่ม
โอเค นี่นะคะ พอเวลาเสร็จแล้วมันก็จะ อุ๊ย มันก็จะไปอยู่ที่ตัวจัดการไฟล์บวกหรือว่าไฟล์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ
หน้าหลักล่าสุด
โอเค แล้วก็ปิดไปเลย
I Q Auto T
ปิดทั้ง
I Q M P three Auto T T
ปิดทั้งหมดปุ่มหน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองจากสามหน้าจอ
แล้วก็เข้าไปดูกันเข้าไปดูกันนะคะ
Smart message smart that
ตรวจจัดการไฟล์บวก
เข้าไปดู
ตรวจจัดการไฟล์บวกเปิดการดาว
ว่ามันจะมีไหมหรือเปล่านะ
ที่จัด
มันจะ
and
เลือก
มีหรือเปล่า
audio underscore
อ่าเข้าไป
เลือกปุ่ม
audio underscore T T S
เข้าไป
กลับปุ่มเลือกปุ่มเมื่อประมาณสองสาม
อ่า ฟัง
เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วได้มีเด็กวัยรุ่นพม่าผู้หญิงคนหนึ่งมาคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ซึ่งทั้งแม่และลูกก็ปลอดภัยดีแต่ผ่านไปหนึ่งวันก็มีคนพบศพเด็กถูกกดน้ำตายในห้องน้ำพร้อมกับพม่าคนนั้นที่หายตัวไปซึ่งเรื่องราวสุดหลอนก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพราะบรรดาแม่ๆทั้งหลายที่มาคลอดลูกที่นี่มักจะเจอดีทางเจอผีเด็กมาดูดนมบ้างมาร้องไห้ที่ข้างเตียงบ้างพยาบาลเลยต้องหาวิธีแก้โดยเอาของเล่นและนมมาวางไว้ในห้องน้ำห้องนั้นซึ่งนานๆที่ก็จะมีคนได้ยินเสียงหัวเราะบ้างเสียงของเล่นบ้างทั้งๆที่ห้องน้ำนั้นไม่มีใครอยู่
อ่า
เลือกปุ่ม
เราก็สามารถที่จะแชร์ไปที่แอปต่างๆได้นะคะ
กลับปุ่ม ล่าสุดปุ่ม
โอเค
One
นี่ก็คือ
Auto T
ปิด
วิธีการ
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากสามหน้าเริ่มต้น
เรามีเรามีเสียงอยู่ในเครื่องกี่เสียงนะคะ มันก็จะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เสียงอะไร เสียง Google เสียง Vocalizer กัญญา Vocalizer นาริสา เสียงของ Smart Voice มันก็อ่านให้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะมี
หน้าที่สองจาก
Clubhouse. What me uh, I Q M
มันก็จะมีประมาณนี้นะ คะ
I Q M P three recorder.
รายการ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หยุดปุ่ม